สิเฮ็ดจังซี่ก็ถามเขาก่อนดิ ไล่ได้บ่ แอนไล่เยอะเพิ่นว่า <laughs> เขาก่อกองก็บ่เฮ็ดเด้ที่ได้ยังต้องถามเขา
เอาอันเมื่อวานนี่นาได้เฮ็ดไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่บ่
จักเดี๋ยว
คนด่าเขาว่าซื้อของบ่ล่ะมันก็บ่รู้เรื่องนี่เพราะว่าบ่มีการแจ้งอีหยังก็เลยบ่รู้
อืม
คนโอนเงินมาบักหลายแหม ว่าเขาปุ่นบ่ค่ะ
จ้า ผักเฮาอืม สวัสดีค่ะ
ค่อยกินข้าวค่ะ
เอาเลย หมดเลยหมดเลย
ไม่กินเขาวน้ำกูจะเกียร์หรอกคนชุ่มย่ำกรุงเทพด้วยกัน
คนตุ้มเนี่ย
คนซุ่มนี่
ที่ซุ้มขัดซุ้มเนี่ย
อืม
มาเพชรมากินไก่เออถ้าเอาพลอยมากินไก่มา
ไอ้ไปกินน้ำขึ้นขึ้นกินเขาแล้วเนาะ
ลงมานี่เพชรลงมาเพชรลงมานี่ ลงมานี่ ลงมานี่ อืม ดูดิ เดี๋ยวยายยายสวัสดียายยายบอกว่ายายบอกว่าไหนน้องเพชรอยู่ไหน
ไอ้น้องเพชรอยู่ไหนยกมือขึ้น
พี่พลอยอยู่ไหน
เพชรอยู่ไหนยกมือขึ้น
นี่ไงสวัสดีค่ะโอ้ยเหม็นอะไรกลิ่นอะไรตุตุ
มาได้พี่พลอยมานะ
อืม เห็นไหมงอแงไหม ถ้าอยู่กับยายบีแต่แต่อีกคนนึงนะนั่น
ขอจอเขา
เอออสองอแง ถ้าไปอยู่กับเขาจะเป็นนิสัยอีกแบบนึง
น้ำแม่ง
<laughs> โอ้ย
กินน้ำอะไรกันเลย
ว่ามันรักกินกาแฟ นี่นี่กินอะไรมาพลอยมา
อืม อืมเจียว
นี่จำหลักอะไรนะ
โอ้
เขานอนเมื่อคืนนี่มาฮอด
นี่เด้ไม่เอาไหนพอไป
มานอนอยู่น้ำพองนี่กลับมาจากอุดร นอนหลับมาหอดกับมิดซีรี โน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 มามามาไม่ได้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 
โอ้
อืม
อย่างอ้อมยังไงแม่
มันไกล
ออมไข่หลัง
อ้อมไข่ไก่
มัสยากับย่า ย่าว่ามือนี้เมนูไปไสน้ อย่าอยากไปไสน้อ
ย่าอยากไปเบิ่งอันมาท่าน
อ่า
อยากไปดูพุทธาทัน
อ่า
พุทธาทัน
แค่คนรู้เท่าไหร่
พุทรานมสด <laughs> พุทรา
พุทธาทันบ้านแม่มด
พันบ้านแม่มด
ไปกรุงเทพไปตามก็ว่าแอปเปิลลูกเท่าไหร่วะดิ อันนี้โง่ไปใส่แบบนั้นพันหลักมันวะดิ
หนูกินอะไร
อืม อย่าง
อืม กาแฟเขาว่าจ้ะ ชงให้หน่อยชงให้หน่อย
ทำที่ไว้ต่อขึ้นพอกัน
ไม่ค่ะกับทัวกันจิ
พี่ดาล่ะ
อืม
เอาม่วงเอาว่าอะไร ว่ามันก็บอก หลวงพ่อบอกพี่ดาพี่ดาล่ะ
พี่ลา
โอเค
กินดีดีเนี่ย
กีฬา
ขอบคุณค่ะ
กีฬาโลกอะไร
เท่าไหร่คะเอาตังค์หน่อยค่ะ เอาตังค์ตังค์เอาตังค์โอ้มีการจกถุงอ๋อ
อืม ไปเนาะ
อันนี้เหรอคะเท่า
ไม่ไม่
มันมันเอาดอกเราสอนได้เอา
ไหร่คะกี่บาทคะ อ่าร้อยหนึ่งเหรอคะ
เล็กน้อยเนาะ
ได้กินของตาพูดกินของพูดต้น
จ้า ร้อยหนึ่งเอาไปดีๆนะจับไปดีๆนะลูกไปวางไว้
จักหน่อยมัน บ่ไปหาเราดอกมันใหญ่
วางไว้นะ โอเค
มันบ่พอเที่ยก็เลี้ยงมันจะ หมาเจ๊แดงนะจ๊ะ คอยไปที่มันคอยขาคอยไว้ต้องดังของมันมาก
อาชงกาแฟให้หน่อยซื้อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าบ่ทำให้ได้เที่ย
ซื้อหน่อยไหมคะ ซื้อกาแฟหน่อย ขายอะไรคะ อ้าม
แดงแดงแดง
ชิมมีการชิมกาแฟด้วย
ไปแล้วมันความดูแลมัน
แดงไปไหนวะ
เอาฝาบลงให้
อืมคือเปรี้ยว
แต่ตัวนี้ก็กินแต่ตอนไก่
ก็นั่นแหละ ย่าก็กินแต่ตอนมันเป็นพวงไข่อะพวงนมพวงไข่
หลาย อืมทำนายใครพ่วง
อืม เปรี้ยว เคยชอบมันดี
แกงน้องใหม่
แต่ว่าเขาใส่ผักกระแยงแต่คนนี้นี่อันนี้คนใส่ผักกระแยง
พักยังก่อน ตื้อ
ผักกระแยง
พักสะแงะ
อืม
เป็นไงมันเป็นไง
แต่กี้คนกินบ่เป็นดอกพี่พี่แล้วไปเฮ็ดคนกิน
อืม ผักสะแงะ อืม
เฮ็ดเองเหรอใช่ว่าเพิ่นเอาไปใส่
เค เอฟ ซี อันนั้นแล้วนี่
ไม่เฮ็ดจ้ะ
แม่ค้าแม่ค้าซื้อกาแฟแน่จ้า อันนั้นอะไรล่ะลูกตัวอะไรน่ะ สิง
มันโตกินบ่ได้
สิง อ๋อสิงโต <laughs> สิงโต
สิหยังก็
สิงโต
กินตอนไก่ให้
อืม
กินด้วย
แม่แม่ค้าแม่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 ค้าแม่ค้า แม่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 ค้าขอดาวให้แน่แม่ค้า แม่ค้า
ดาวหอย
ขอดาวหน่อย
มันบอกกับนาวางเลย
แม่ค้า
ก็ได้ว่า
แม่ค้าจ๋า
ถามยังของจางตัวตัว
แม่ค้าจ๋าชงกาแฟเหรอคะ เออโอ้ใส่น้ำร้อนอีกโอ้โอ้ใส่แล้ว อ่าอ่าชงชงหมุน
น้องยังไปอยู่น้ำมันย้ายมัน
อืมอืม
เสียตามันเข้ามามาไปไว้ พลิกแล้วพลิกอีก
น้องเพชรน้องเพชร
เออมันปี
น้องเพชรมาขอดาวให้ยายหน่อย เมื่อมันเอากันไปเปิดหนังให้กันเบิ้งอะติบุนั่น
บอก
เออ
ยังมาถึงหนัง
ทำอะไรคะ โอ้มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย
ถุงถุงถุงใส่เสื้อผ้าเก่า
นี่ เกาซ้ำไหนนี่นี่ถุงมัดเป็นมัดไป
โอ้เปิดแล้วโอ้เปิดลำพอน
อืมอืมกดกาแฟกดน้ำห้อน
อืมใจกันแบบว่า
สองแก้วค่ะเอา อเมริกาโน่กับมอคก้า
เด่นแค่หน่อยนี่มดเมียง
โตโตโต
เอานี่เด็อีแม่แม่
สิงโต
โต
เอ้า
กินอิ่มเหรอ
ยายไม่รู้อ่ะไม่ได้ทำไม่ได้เก็บ
เอาตาตาตา
โตโต
อ๋อสิงโตโอเคสิงโตถูกต้องลูก ว้ากลัว
แฮ่
เป็นยังขนมแห้งไปส่งคนหนึ่งมา ถามหนึ่งหนึ่งเส้นก่อนตะกี้
เท่าไม่เสียบ
กินแบบนี้ต้นเนาะคนอีสานเนี่ยเนาะ
ใช่ยังก่อน
ใช้โถมันเสีย
เท่าไม่เสียบ
เท่าไม่เสียบ
ใช่ขี้เท่าไม่เสียบนะ
อ่า
แม่หน่อย
อืมกาแฟหน่อยนะ
กาแฟหน่อย
<laughs> กาแฟหน่อย
กระเด้ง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 
เจ็ดจริงเต็ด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 จริง เต็ดจริง
โมนะเอิง โมนะเอ๋ย
ไม่ได้ไล่สดเลยเมื่อวานนี่ ยายทวดกินข้าว โอ้ขายกาแฟเลย
เดี๋ยวไป บัวบัวเอายังมานี่
แดงแดง
เดี๋ยวจะเอาให้มันเดี๋ยวให้อยู่
แม่ก็กินน้ำเลยนี่นี่น้ำแม่ นี่นี่
มันเป็นไปเสียงานตัว วัน
ใคร
ใส่กระตานี่บ่
จำตัดตัวตัว
เต้
นี่
โอ้ยอยู่นี่เต้ใกล้ๆเนี่ย
สาวหลายตัว
หมูแล้ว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 
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ซื้อหน่อยจ้าซื้อกาแฟหน่อย
เปิดกด เออ <laughs> ค่ะขายกาแฟ
แต่ที่ซื้อมาดูนี่
ค้าขายกาแฟ โอ้ลองสดเบิ้งข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอ่อนดีเนาะ มันก็น้ำเปล่าแซ่บอยู่ แต่ที แซ่บ
เงียบหมดแล้ว
แซ่บ แซ่บอันนี้ไปปาดสู้ย้ายเข่ากินเนี่ยเนี่ยเอ้า หมักอันนี้แล้วแล้ว เนี่ย จัง
บอกเนี่ย
จังจังซ่า
บอกพี่ล่าตัวนี้
เออบักที่ล้าน
เดี๋ยวพี่ลานะ
เอานี่
<laughs> พี่ลาล่ะ
ปาดปาดปาดสิเด้อ เคยเคยปาดผลไม้วะ
ไม่เคย
เนี่ยพอปาดปาดควันมันออกแล้วเนี่ยโนโนโนเออโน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 เออเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ไม่ไม่ทำอย่างนี้อ่าโอเค เคยอยู่เคยอยู่อ่ะ
เคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่
ดู ดู ดูวิธีนะดูวิธีปอก ปอกหมักพิลานะคะ
บ่รุนมือบ่ลูก
อืมเฮ็ดบ่ถือแต่อยากอายคนเนาะคนเมืองจะ
จะไปรุนมือแหละ
อ๋อ
คนเนาะเนาะ
คนเบิ่งอยู่พันหาตอนนี้ เฮ้ยตึ๊ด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 
พี่น้องออกไปก่อนก็ได้แล้วค่ะเจ้าของว่าไหม
ผู้ปาดกับมักกีฬาคือทอกันนะ
อ๋อจะปุ๊กปิ๊กน่ารัก
เออเออปื๊ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปาดปื๊ดเอ้ย ปาดข่อยละว่าเพิ่นปาดบ่เป็นเพิ่นปาดเป็นก็ข่อยพุ่นน่ะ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  แม่งนี่ ขอโท
มะม่วงโลเท่าไหร่
ษ
มองเท่าไหร่
ดูดูดู
ฝรั่งโลเท่าไหร่
โอ้ไม่ยังนี่
อะไรอะลูก
พี่ลาล่ะ
พี่ลา
ว่าแพงๆเลยพี่ลาล่ะ
โอเค
บอกยังได้ตัว
ดูนะดูนะ ดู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 แล้วมัดมัดทำได้ไหมเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะโอ้โห โอ้โห
ว้าย ร้านข่อยก็ได้
เก่งมากตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยเอ้ย ตบมือให้หน่อย